สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan มา พ้อกันอยู่สวนหลังเฮือนอากาศทันดีดีค่ะลมเย็นๆแดดอุ่นๆมีแฮงเด้อจ้ะเด้อมาค่ะ พ้อกันก็พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟอยู่ในสวนหลังเฮือนค่ะ โอ้ยจะแม่นหอมค่ะมา เบิ่งเสียงพี่นกเนาะค่ะเนาะ อันท้องฟ้าก็เป็นสีครามสดใสขนาดเลยค่ะมื้อนี้ อากาศดีสดใสลม ลมพัดมีแฮงมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ ถ้าบ้านเราร้อนๆก็นึกนึกถึงบรรยากาศอยู่นำหลังสวนเฮือนเอ้ย Tutaphafan ค่ะ สดชื่นขนาดเลย อากาศดี แดดก็อุ่นๆเลยนะคะอันสดใสมีแฮง อันนี้ก็ กินกาแฟแล้วก็น่ะไปเอ็ดอัน น่ะไปอัน เอ็ดกับข้าวเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ บ่แม่นอันน่ะไปเตรียมของมาก็เว้าผิดเนาะค่ะเนาะเอ็ดกับข้าวก็ต้องเป็นตอนอันพู้นค่ะอีก ห้าหก ชั่วโมงพู้นล่ะค่ะ มื้อนี้หมู่มากินข้าวนำค่ะหมู่มากินข้าวนำมื้อนี้อาทิตย์นี้ก็ มีหมู่มากินข้าวนำหลายรอบอยู่ดอกค่ะอาทิตย์ก็นะ อันนี้แต่ละคนก็มากันคนละที่เนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นมากับแฟนเพิ่นก็แล้วก็อ้าย อ้ายเขยก็นำมากินข้าวนำ เอ้ยก็เลยไปอันเตรียมของไว้มันก็เอ็ดอาหารง่ายๆนะคะพวกเนื้อทอดอัน ต้มผักมันทอดเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นอาหารอาหารทางเพิ่นว่าซั่นเนี่ยแต่เอ้ยก็ต้องเตรียมไว้บ่แม่นว่าอันเพิ่นมาแล้วจั่งไปเตรียมสิมันก็ มันบ่ได้คุยกันเนาะค่ะเนาะพูดตรงๆก็ส่วนมากเอ้ยสิเตรียมไว้ล่ะค่ะมาฮอดเพิ่นมาฮอดก็ฮอดเวลากินก็ เอ็ดจุบจับแล้วก็แล้วเนาะค่ะเนาะ คำซั้นคันบ่เตรียมคันบ่เตรียมอาหารไว้พั่นเวลาอัน เวลาแขกมาพั่นอยู่แต่นำครัวเนาะค่ะมันบ่ได้คุยกันเอ้ยว่า ก็เลยน่ะเตรียมไว้ให้มันเรียบร้อยแล้วก็ ฮอดเวลามาก็นั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะมันจั่งมีเวลาให้กันและกันว่างั้นเถอะ ถ้าบ่เฮ็ดบัดนี้พันบ่มีเวลาเด้อค่ะ ก็ กินกาแฟ กินกาแฟแล้วนั่งจึ้งสักหน่อยก่อนเนาะอากาศมันดีหลายก็ สดชื่นเด้อค่ะมีแรงเอื้อยก็ได้ตามสไตล์เอื้อยตุ๊กตาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เอาน้องชมพู่ไปจ่ายอั่นตลาด ก็บ่บ่ได้ติดขัดอะ ก็ เพิ่นก็สตาร์ตติดเนาะค่ะเนาะจอดแล้วก็สตาร์ตติดก็เอื้อยก็มาแล้วก็เอื้อยเลยไปสั่งขนมปังไว้ <laughs> เอื้อยไปสั่งขนมปังไปเอื้อยก็เลยอั่นบ่ได้บ่ได้ปิดอั่น เครื่องค่ะน้องชมพู่อะ พนักงานอั่นขายขนมปังอยู่นำร้านเบเกอรีเพิ่นก็บอกว่าโตบ่ปิดเครื่องอะบ่ย้านคนเอาไปบ่บ่เอาดอกว่ะ <laughs> เอื้อยก็เลยบอกว่าที่เราสที่เราสตาร์ตเครื่องไว้อะเพราะว่า ลางเทื่อเพิ่นบ่อยากสตาร์ตอันนี้เพิ่นสตาร์ตติดแล้วเราก็เลยอั่น สตาร์ตต่อเพราะว่าเขามาซื้ออั่นขนมร้านเธอหั้นนี่มันนิดเดียวเพิ่นเลยหัวแม่นความว่าสีชมพูคืองามแท้เพิ่นว่า งามว่ะชื่นอั่นคักเด้ว่ะเอื้อยก็เอื้อยตุ๊กตาก็เลยว่าคักค่ะเพราะว่าสีมันสดใสเออแม่นความเพิ่นว่า อืม กาแฟก็หมดเนาะค่ะเนาะน้องชมพู่ก็สีชมพูเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าค่ะเพิ่นสิเป็นแบบ อั่น สมัยนี้มันเป็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์น้อยมันเป็น electric เนาะค่ะเนาะ อิเล็กทรอนิกาแม่นบ่คะมันก็เป็นแบบเรียวๆแม่นบ่คะแต่ของเอื้อยนี่มันเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นแบบ ใหญ่ๆเสียขับแบบนี้แหละค่ะกึ่งแขนไปแบบนี้เดะ อันมันเป็นมอเตอร์ไซค์ยักษ์ใหญ่อยู่มันแต่ว่ามันดู มันเป็นตามสมัยเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็พันมักสมัยนั้นว่างั้นเถอะสมัยหนึ่งเอื้อยก็ชอบค่ะแต่ว่าเพิ่นอยากเกเรอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าบางทีเพิ่นบ่ติด ขี่ไปแล้วถ้าถ้าเพิ่นอยากอันอันนั้นก็บ่ติดก็มีค่ะลางเทื่อได้จูงมาซื่อๆก็มี อาทิตย์ก่อนนั้นไปซื้อกับข้าวหั้นได้จูงมาซื่อๆบัดนี้แต่ว่าแบตมันหมดแล้วค่ะก็แฟนเอื้อยก็ไปชาร์จให้แต่ว่ามันหมดเร็วเอื้อยก็งงอยู่ว่าเพราะว่าเพิ่งชาร์จไปก็หมดเร็วซี้ค่ะ แต่ว่าแฟนเอื้อยก็ไปเบิ่งให้อยู่แต่ว่าก็คือเพิ่นก็ว่ามันรุ่นเก่าแล้วแต่ว่า เอื้อยก็เลยบอกว่าถ้ามันขี่ได้เราก็ขี่เราก็ยังบ่ได้บ่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเพิ่นยังเพิ่นยังดีทุกอย่างเพิ่นก็ยังดีแต่มีแต่บางครั้งเพิ่นก็ เกเรนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะบ่บ่ยอมสตาร์ตเสียเป็นบางครั้งเด้อค่ะเด้อ เห็นเอื้อยแฟนเอื้อยตุ๊กตาว่ามันเป็นนำอัน เขาเอิ้นแต่เหลอเนาะค่ะเพิ่นเราว่าอันนั้นมันมันอยากช็อตแด่เพราะว่าถ้าเปลี่ยนอันนั้นใหม่ก็น่ะบ่มีปัญหาแต่ แต่ว่าบางเทื่อมันก็ไปได้ไปได้สวยเนาะค่ะเนาะบางเทื่อมันก็ บ่อยากไปสินี่ก็ก็เอยก็เข้าใจค่ะมันก็เป็นตาม ตามรุ่นเนาะค่ะเนาะตามรุ่นก็ว่าหั้นเถอะปะ แต่ว่าถ้าเพิ่นขี่ได้เอยก็น่ะขี่ไปอันอีกหลายปีอยู่ดอกค่ะถ้าเพิ่นขี่ได้เพราะว่าเอยมัก โมเดลแล้วมันนั่งแล้วเอยถนัดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเป็น มอเตอร์ไซค์ใหญ่ว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าก็ขับสบายเด้อค่ะก็ชินเพื่อชินมันเนาะค่ะเนาะอันนี้เอย Tukata แฮ่งเล่าให้ฟังค่ะก็เลยมื้อนี้ไปเอาไปเพิ่นไปจ่ายกับข้าวก็บ่มีปัญหาเตอค่ะก็ฮอดเรือนเรียบร้อยก็ เอาไปเก็บลงรถเนาะค่ะเนาะบัดนี้เอยกินกาแฟหมดแล้วเด้อค่ะบัดนี้ เอยก็น่ะไปอันเตรียมกับข้าวเอยเนาะค่ะเนาะเอย Tukataphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเด้อ ที่ทักทายกันมาหรือบ่ทักทายกันก็บ่ว่ากันค่ะแต่ก็ขอให้มีความสุขดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะให้แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราบ่ดูแลตัวเองก่อนก็เราก็บ่สามารถที่จะไปอัน ดูแลคนอื่นได้แม่นบ่คะ เพราะฉะนั้นก็ตัวเองก็สำคัญค่ะ number one นะจ๊ะเด้อเราถึงจะไปอันเบิ่งคนรอบข้างได้เนาะค่ะเนาะ เอยก็มีแต่คำว่าอันเฮิมกินข้าวแซ่บเนาะค่ะเนาะมื้อแลงนี่ก็เนาะกินข้าวแซ่บนอนหลับแล้วก็ฝันดีแล้วก็เจอกันอีกทีก็คลิปต่อไปเนาะค่ะคลิปหน้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแล้วก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ